การทดสอบการกระตุ้น ACTH การทดสอบการกระตุ้น ACTH แสดงให้เห็นถึงวิธีการทำงานของต่อมหมวกไต ต่อมหมวกไตจะมีสองต่อมจะอยู่เหนือไตของคุณ ต่อมหมวกไตจะสร้างฮอร์โมนเข้าสู่กระแสเลือด หนึ่งในนั้นคือฮอร์โมนคอร์ติซอล คอร์ติซอลช่วยให้ร่างกายตอบสนองต่อความเครียด หากต่อมหมวกไตไม่ทำงาน อาจมีคอร์ติซอลมากเกินไปหรือน้อยเกินไป ก่อนทำการทดสอบ จะต้องหยุดการใช้ยาบางอย่างก่อนที่จะทดสอบ ให้การดูแลผู้ป่วยและรายการยาทั้งหมดที่จะใช้แก่ผู้ป่วยตามใบสั่งของแพทย์และยารักษาโรค นอกจากนี้ยังมีสมุนไพร วิตามิน ยาหยอดตา และยาครีม ต้องกินอาหารที่มีคาร์โบไฮเดรตก่อนวันทำการทดสอบตัวอย่างเช่น ผักผลไม้ ขนมปัง พาสต้า และนม อย่ากินอาหารก่อนการทดสอบ หก ชั่วโมง การทดสอบมักจะทำในตอนเช้า และต้องกรอกเอกสารที่จำเป็น วิธีทำการทดสอบ ในเลือดจะผ่านการทดสอบสองครั้ง ในระหว่างที่ได้รับการฉีดโคไซโทปินนั้น โคไซโทปินจะทำให้ต่อมหมวกไตปล่อยคอร์ติซอลออกมา จากนั้นตัวอย่างเลือดจะถูกตรวจสอบในห้องปฏิบัติการ การทดสอบนี้จะแสดงให้เห็นความแตกต่างในปริมาณของคอร์ติซอลในเลือดของคุณก่อนและหลังที่คุณได้รับโคไซโทปิน การเก็บตัวอย่างในเลือด หนึ่ง ทำความสะอาดบริเวณที่จะแทงเข็มด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อโรค สอง รัดสายยางให้อยู่เหนือตำแหน่งที่จะแทง การรัดสายยางจะทำให้เห็นตำแหน่งของเส้นเลือดใต้ผิวหนังชัดเจน สาม แทงเข็มเข้าไปในหลอดเลือด เลือดจะไหลออกมาถึงปลายแกนเข็มหลอดแล้วนำเข็มออก สี่ ปลดสายรัดออกใช้สำลีกดบริเวณที่แทงเข็ม ห้า ใช้พลาสเตอร์ปิดตรงตำแหน่งที่แทงเข็ม หก ถ้าในหลอดบรรจุเลือดมีสารป้องกันการแข็งตัวของเลือด ให้ผสมเลือดกับสารการป้องกันการแข็งตัวของเลือด โดยกลับหลอดไปมา ในบางครั้งอาจจะเก็บตัวอย่างคอร์ติซอลในปัสสาวะได้ ความเสี่ยงและภาวะแทรกซ้อน การทดสอบที่ง่ายและปลอดภัย จะพบปัญหาที่อาจเกิดขึ้นได้คือ หนึ่ง มีเลือดออกบริเวณที่แทงเข็ม สอง มีเลือดออกหรือช้ำใต้ผิวหนัง สาม เป็นลมหรือรู้สึกวูบ สี่ ติดเชื้อ ผลการทดสอบ คุณจะได้ผลการตรวจจากการสอบถามห้องแล็บหรือเจ้าหน้าที่ที่แผนก หรือดำเนินการทดสอบตามเวลาและวิธีการที่คุณจะได้รับผลตรวจของคุณ ระดับคอร์ติซอลในเลือดปกติจะสูงขึ้นหลังจากการทดสอบการกระตุ้น ACTH ผลการวัดเป็นไมโครกรัมต่อเดซิลิตร บอกปริมาณมากของคอร์ติซอลมีอยู่จำนวนหนึ่งของเลือด สำหรับค่าปกติอาจแตกต่างกันขึ้นอยู่กับห้องปฏิบัติการและโรงพยาบาลแต่ละแห่ง ควรตรวจสอบกับแพทย์หลังจากที่มีการทำงานในห้องทดลองหรือห้องทดสอบอื่นๆ หาเพื่อหารือเกี่ยวกับผลการทดสอบ และไม่ว่าจะอยู่ในค่าใดจะได้รับการพิจารณาภายในขอบเขตปกติ การดูแลผู้ป่วยของคุณจะช่วยให้เข้าใจผลและถามคำถามจนกว่าจะมีความชัดเจน ผลที่ได้อาจไม่เป็นปกติด้วยเหตุผลที่แตกต่างกัน อาจจำเป็นต้องทดสอบเพิ่มเติม จัดทำโดย นางสาว ladawan boonpet เลขที่ ห้าสิบเจ็ด นักศึกษาพยาบาลศาสตรบัณฑิต ชั้นปีที่สอง รุ่นที่ ยี่สิบสอง วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนี ชัยนาท